สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ครูโยได้ออกจากไร่นิธิสุนทรนะครับ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ห้วยมะเขือส้มอ่ะ เห็นชื่อเขาประมาณเนี้ยนะครับ ตอนออกจากไร่มาเนี่ยทางเขาจะ adventure มากๆเลย เป็นลูกรัง แต่ก็การขึ้นเนินการลงเนินก็ไม่สูงเท่าไหร่ ก็ขับรถง่าย รถธรรมดาก็เข้าได้ เพราะว่าไม่ได้มีหลุมแอ่งอะไรลึก ถ้าเป็นรถเก๋งก็เข้าได้ แต่ของครูโยเป็นรถสูงสบายมากขับแบบไม่ต้องกังวล ก็จะมีทางโค้งเล็กน้อย ทางลงอีกนิดหน่อย จะมีบางช่วงเนี่ยเดี๋ยวจะผ่านชุมชน แต่ตอนที่ครูโยขับเนี่ยครูโยก็จะเปิด GPS มานะครับ ตอนนี้ไม่ได้ใช้แผนที่และใช้ GPS แทน <laughs> เขาก็จะบอกมาให้ไปตามทางเรื่อยๆ แล้วก็ไปตามทางที่เขาบอก ใช้ความเร็วประมาณสัก 20 30 40 ประมาณนี้ไม่เกิน 40 นะครับ เพราะว่าอันตราย ก็ตอนนี้เริ่มเข้าทางเป็นทางลาดยางแล้วเนี่ย ก็จะโค้งประมาณอย่างเงี้ยครับ บางช่วงเขาจะบอกว่าเป็นทางแคบ ที่แคบนี่คือว่ารถสวน2คันนี่จะต้องหยุดชะลอให้กันเลยนะครับ เพราะว่าสวนกันบางจุดนี่สวนไม่ได้ จะต้องรอให้อีกคันหนึ่งจอดรอ หรือเราจอดรอให้อีกคันสวนมา แต่เขาจะมีป้ายบอกเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ มีป้ายบอกตลอดว่าตรงไหนทางแคบ ตรงไหนทางปกติ แล้วก็จะบอกว่าตรงเนี้ยความเร็วเท่าไหร่ ไม่ให้เกินเท่าไหร่นะครับ อันนี้กูจะใช้ Fortuner รุ่นหน้ายักษ์ <laughs> ลุยเป็นรถขับเคลื่อน4 ก็คือ full time อ่ะ ก็คือไปไหนก็ได้ขึ้นรถก็จะขึ้นเนินขึ้นเขาลงเขาก็ไม่ใช่ปัญหาเลยอ่ะ เพราะว่าสมรรถนะของรถนี่เหลือเฟือ ทางไปปางอุ๋ง มีทางลาดชันหลายจุดเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นป่าที่บางช่วงเนี่ยจะครึ้มมากเลย บางช่วงก็สว่างก็แล้วแต่ก็เหมือนกับ <coughs> ถนนทั่วๆไป แต่เป็นการขับเข้าป่า บางช่วงก็ขับง่าย บางช่วงก็ขับยาก แต่วันที่คุโยไปเนี่ยเป็นวันที่ 4 ธันวา ตอนขับเข้าไปอ่ะจะมีรถเข้าออกน้อย ก็จะมีรถเข้าออกน้อยแบบพอเห็นปลายๆอ่ะ แต่พอไปถึงที่นู่นแล้วเนี่ย รถก็จะแบบจอดอยู่เยอะมาก แต่เห็น เจ้าหน้าที่ที่นู่นบอกว่าเดี๋ยววันที่5เนี่ยจะเป็นวันหยุดเนี่ย นักท่องเที่ยวจะต้องเยอะ ครูโยก็เลย ไปเที่ยวสักก่อน เดี๋ยววันที่5ไปเที่ยวที่อื่นใหม่
ที่จอดรถนักท่องเที่ยวเลี้ยวขวาค่ะ
โอ้ถึงแล้ว
ถึงหรือจะขึ้นข้างบน
ขึ้นข้างบนได้ไหม
ฮะ นี่ที่จอดรถนะที่ขึ้นไปจอดข้างบนดีกว่า
ปางอุ๋งแล้ว
เราไม่ใช่นักท่องเที่ยวเราเป็น นักผจญ
เฮ้ย
ภัย
นี่ไงสะพาน ที่จอดรถเต็มเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงปางอุ๋งแล้วนะครับ ประดับประดาสวยงามมากเลยแล้วก็มีป้ายโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ด้วยนะครับ ประดับประดาดอกไม้สวยงามมาก และนี่ก็คือความสวยงามของลำน้ำป่าตองหรือปางอุ๋งนะครับ ซึ่งตรงนี้คืออ่างเก็บน้ำปางตองนะครับหรือปางอุ๋งนะครับ ด้านล่างเนี่ยด้านล่างก่อน ด้านล่างก็จะมี มันจะเป็นฝายน้ำล้นนะพอน้ำล้นเสร็จก็จะ ลงไปด้านนู้นไกลเลยนะครับ และด้านนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำ ถ้ามองที่อ่างเก็บน้ำเนี่ยเขาจะมี เป็นเหมือนกับเป็นแพ สำหรับคนไปนั่งชมทิวทัศน์ความสวยงามของอ่างเก็บน้ำปางอุ๋งนะครับ ถ้ามองไกลๆนู่นก็มีคนเนี่ยใช้บริการแพแล้ว นะครับผม นะครับวันนี้เรามาล่องแพที่ปางอุ๋งนะครับปางอุ๋ง ก็จะเป็น เขาเรียกเหมือนกับ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ ถ้าตอนหนึ่งแพเนี่ยที่คนเขาลงกันอ่ะ เขาจะคิด2ท่าน ราคา150 บาท นะครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ
ประมาณ 20 นาที
20 นาที
ใช้เวลาเมื่อกี้บอก30 นาที เขาแถมให้ปกติเขาใช้ประมาณ20แต่แพนี้เขาพิเศษเพราะว่า โปรโมทให้เขาด้วยเขาเลยเพิ่มให้อีก10 นาทีก็เป็น30 นาทีนะครับ ก็จะมีเนี่ยนักท่องเที่ยว ล่องแพ มี คนพายให้ สบายครับบรรยากาศช่วงเย็นๆนี่ร่มรื่น ถ้าเพื่อนๆดูสองฝั่งเนี่ย สองฝั่งของปางอุ๋งเนี่ย จะเป็นต้นสนหมดเลย จะเป็นป่าสนสนสามใบ มองด้าน ฝั่งก็แต่ตรงนี้จะเป็นที่พักด้วยนะครับจะมีที่พักให้ด้วยเมื่อกี้น้องเขาบอกว่า ถ้าช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลน่ะก็มาจองหน้านี้ได้เลยแต่เทศกาลถ้าช่วงเทศกาลเนี่ยอาจจะ คนจะน้อยคนจะเยอะ อาจจะไม่ได้ที่พักเพราะว่า เขาก็มีที่พักจำนวนจำกัด เนี่ยสองฝั่ง ฝั่งด้านขวามือของคุณโยนี่ก็จะเป็น ป่าสน เหมือนกันนะครับ น้องในฝายเนี่ยในอ่างเก็บน้ำเนี่ยเขาให้ตกปลาอะไรปะ
ช่วงนี้ยังไม่ให้ตกครับ
นะครับถ้าช่วงเนี้ยช่วงปลายปี
ไม่
ต้นปีหน้าเนี่ยช่วงเทศกาลท่องเที่ยวเนี่ยเขาห้ามมาตกปลานะครับเขาจะ
ค่ะ
เพื่อให้ปลาวางไข่ให้ปลาออกลูกหลังเมษาไปแล้วเนี่ย
เขาบอกไม่ให้กลัว
ก็ จะให้ตกแต่เขาอาจจะกำหนดจุดตกให้ ไม่ได้ตกได้ทั่วไปนะครับ
ได้ตัวอย่าง
นักตกปลาก็ ถ้าพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยที่คุณโยดูเนี่ย ปลาเยอะมากเลย
มันก็ลง
ถ้าปลาโดดขึ้นมานี่จับได้นะครับเพราะเราไม่ได้ตก
อ๋อคนอุทยานแม่ฮ่องสอน
อย่างแพ
เอาเหรอ
ทั่วๆไปเนี่ยเขาเห็นคุโยลูกชาวสวนเขาจำได้เขาถ่ายกันใหญ่เลย
พี่โอ
<laughs> ดูนู่น สวัสดีครับผมคุโยลูกชาวสวนนะครับ
โอเค
<laughs>
โอเคโอเครู้จัก โยก็ได้พี่โยพี่โยก็ได้พี่โย
ครับ
บ้าบอกมาเร็วไปเราขับรถลงไปก่อนแล้วค่อยขึ้นมาใหม่
กลับพรุ่งนี้เช้าเลยก็ได้เขาบอก
เราเจอเจ้าของเพจชื่อดัง
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยกลับไปกินที่บ้านดีกว่า เดี๋ยวมีประชุม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนู้นไหมบ้านดินอ่ะ
ถ้าเพื่อนๆมาล่องแพอย่างเงี้ย พยายามอย่า
มีอยู่สองหลัง
นำสิ่งของกินอะไรมาดีกว่านะครับไปตัวเปล่าๆเพราะว่า ไม่อยากให้แม่น้ำหรือฝายแห่งนี้หรืออ่างเก็บน้ำแห่งนี้จะมีเศษผงเศษขยะ เราไปแต่ตัวเปล่าๆแล้วก็กลับแบบตัวเปล่าๆนะครับรักษาสิ่งแวดล้อมกันด้วย
เขาจะบอกเขาบอก
อ๋อ
อันนี้มาตามภูเขาตามร่องแบบ ตามแบบแหล่งน้ำเล็กๆครับ แล้วก็มารวมที่นี่
และน้ำลึกมากไหมครับ
ตรงนี้ตรงกลางก็ประมาณ10 กว่าเมตรครับ
น้องขา
อืม
พี่อยากเปลี่ยนที่นั่งกันจะได้ไหมอันตรายป่ะไม่อันตราย
ได้ ครับได้ครับเดินคนละฝั่งก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ฮะ
เดินคนละฝั่งหรือว่า
อ๋อเดินคนละฝั่ง
กลับทางหัวที่เขามาก่อนก็ได้ครับ
เออทางหัวมาก่อนเดี๋ยวทางนี้ค่อยเดินไปกับพี่ ลูกค้า โอเค แอนไอคาน
ป่าสนช่วงระหว่างทางเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูเนี่ย เขาจะเก็บกวาดสนามสวยงามเรียบร้อยมากแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ย มากางเต็นท์ นี่เสียค่าใช้จ่ายประมาณเต็นท์ละเท่าไหร่ครับ
ประมาณ500 บาท
500 บาทต่อเต็นท์
ครับผม
นะครับ
ถ้านำมาเองก็ประมาณ 100 บาทเสียค่า
ทำไมค่าตังค์เป็น
ถ้าใช้บริการเต็นท์ของที่นี่ก็เต็นท์ละ500
พื้นที่
บาท นะครับ
วัน
แต่ถ้านำเต็นท์มาเองก็ประมาณ100กว่าบาทเองนะครับ น่านอนมาก มีเยอะด้วย
เมื่อเช้ามีหมอกไหมคะ ที่น้ำมีหมอกไหมคะเมื่อเช้า
มีนิดหน่อย
มีนิดหน่อยเหรอ อุณหภูมิกี่องศามีที่วัดอะคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอ
ดูจากข้างบน 17 องศาครับเช้านี้
17หมายถึงตรงนี้
ครับใช่ครับ มันมีตัววัดอุณหภูมิอยู่ตรงปางอุ๋งนะข้างบน
ตัววัดอยู่ข้างบน อ๋อ ก็เท่ากับที่ บ้านรักไทยเมื่อเช้า บ้านรักไทยก็17ติดนักท่องเที่ยวไหมอะ เพจอะไรนะเพจอะไรนะ
ครูโยลูกชาวสวน
เออ นี่เหรอ
เพจดังดังมากเลยคนติดตามรู้สึกจะ100 กว่าคนแล้ว
อืม
อุ้ย เพื่อนๆดูนะครับด้านหน้านู่นมีหงส์ ขาวจั๊วเลยมีหงส์ด้วยไม่น่าเชื่อเลย อันนี้เขาเรียกว่าหงส์ป่า <laughs> ก็เป็น เหมือนกับเป็นแลนด์มาร์ค ที่หนึ่งที่ให้นักท่องเที่ยวมาเห็นข้างบนก็มีนักท่องเที่ยว ไปเล่นกับน้องหงส์นู่นให้อาหารน้องหงส์ ในน้ำก็มีตัวหนึ่ง คนที่เขาพายเรือให้เราอ่ะเขาบอกว่าถ้ามาช่วงเช้าอ่ะ ไม่แน่ใจว่าน้องหงส์จะตื่นหรือยัง อาจจะไม่ได้เจอแต่ถ้ามาช่วงเย็นเนี่ยน้องหงส์เขา มาเตรียมตัวทำความสะอาดตัวเอง เพื่อที่จะไปนอนนี่เขาก็จะเห็นถ้ามาช่วงเย็นจะเห็นนะครับถ้ามาช่วงเช้าไม่แน่นอน ได้เข้าไปได้ทุกทีแล้วนะครับน้องหงส์ น้องเขาบอกว่าหงส์สองตัวเนี้ย ที่มาอยู่เนี่ยสมเด็จพระเทพพระองค์ท่าน นำมาแล้วก็เอามาไว้ที่นี่ครับผมหงส์สองตัวนี้ เพื่อนๆดู
มีจอหันปลา
หงส์ที่สมเด็จพระเทพเอามา ไว้ที่นั้นนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานและรุ่นพ่อแม่ของเขาก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว ที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นตัวผู้ทั้งสองตัวเลยนะครับไม่มีตัวเมียแล้ว
แคบหมู แคบหมูซอส แค่นั้น
ปลาที่นี่ส่วนใหญ่ปลาอะไรอ่ะเยอะ
ปลานิลปลาในปลาตะเพียนครับ
ปลานิลปลาในปลาตะเพียน
ปลานิลปลาในปลาตะเพียน โอ้เขาให้อาหารมันนี่มันถึงมา
เหี้ย
ไม่ไหนอะ
ผมเรียกหมดถุงเดียวเนี่ยจะ
มันอาหารเหมือนกันเหรอคะ
เนี่ยจะเป็นจุดให้อาหารปลาเขาบอกว่ามีปลานิลปลาในปลาตะเพียนเยอะแยะมากเลย นี่
ถ้าทางจะอิ่มวันนี้กินไปเยอะ
โยนไปปุ๊บขึ้นมาปั๊บเลยนะครับ มีปลาชะโดไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับ
ลอง search Google ก็ได้ว่า
ปลาชะโดไม่มี
ถ้าเราอยู่นี้เขาก็ไม่มากินเนาะ
มีลูกปลาขึ้นมาเต็มเลยนะครับ
ลองเอาอาหารปลาล่อก็ได้ อาหารปลามันจะลอยฮะ
เราแวกนั้นส่วนมากจะเป็นโฮมสเตย์แล้วอะ
นี่
หรือตึกบ้าน ถ้าเข้าไปในเพจแอดมินได้ไหมคะ เพราะว่าน้องแอดมินเขาจะมีเขามีรายชื่อที่เขาส่ง
นี่
เข้าเฟซบุ๊กอย่างเดียวแล้วก็เดินเข้าไป ที่เขียนว่าแท็กติดต่อ บอกให้เขาแนะนำ
คืนนี้นอนที่นี่กันเหรอคะ
โฮมสเตย์ให้
ค่ะ
กลุ่ม
เอาเธอมากินอาหารของเธอ
เก็บไว้
หงหงหงจ๋า
สีดำยังมีอยู่
สีดำมีครับ
ฮัลโหล
ตอนแรกนึกว่า
เฮียขอรีวิวคอได้ไหมอ่ะ
ปางเราไม่รู้ความหมายไง พอปางเราไม่คิดว่า
ครับเหมือนปางช้างเหมือนอะไรเงี้ยฮะที่
อันน่าเดี๋ยววิดีโอคอล
ฮะ
พักช้างเหมือนแถวแม่สาแถวเชียงใหม่นะฮะ
ปางช้าง
ครับที่นี่ก็เรียกปางอุ๋ง
ปางอุ๋ง
อยากโทรหาน้องจังเลยดูดิ แล้วว่าเย็นๆก็ดีนะเพราะเช้าๆมันแบบ มันดูแบบจะดู ไม่ชิลอย่างนี้
ครับตอนเช้ามันเร่งรอบหน่อยฮะ15 นาทีเต็มที่20 นาทีฮะ
เชิญยา
ตอนนี้ไม่ชิว
กิจกรรมล่องแพในวันนี้ของครูโยก็ใกล้สิ้นสุดแล้วกันนะครับเดี๋ยวครูโยก็ต้องไปขึ้นแพแล้วก็ต้องขอลาเพื่อนๆไว้ตรงนี้เลยนะครับผม ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามครูโยลูกชาวสวนด้วยดีมาตลอดขอบพระคุณมากครับ